สวัสดีครับคลิปนี้เรายังอยู่ในพิพิธภัณฑ์ครุฑ แห่งเดียวของเอเชียเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้คุณอุตมะนะครับในฐานะผู้จัดการ สถานที่แสดงนี้นะครับจะแนะนำว่าตรงนี้มีครุฑอะไรมีครุฑองค์ไหนหรือมีครุฑยังไงนะครับ ตรงนี้มีการจัดแสดงครุฑกี่ตนครับครุฑนี่เขาเรียกเป็นตนหรือเป็นตัว
ก็แล้วแต่ผู้ที่แต่ส่วนใหญ่ก็จะเรียกเป็นตนตามลักษณะนะครับผมแต่ว่าเนื่องด้วยภูมิกำเนิดของท่านบางพระองค์ก็ต้องเรียกว่าองค์ด้วยซ้ำเพราะว่าก็ถือว่าเป็นเทวดา
บางครุฑบางตนเรียกเป็นองค์
ต้องเรียกเป็นองค์บางอย่างเช่นครุฑเนี่ยก็คือเทวบุตรพระองค์หนึ่ง
ครับ
ซึ่งเทวบุตรเนี่ยก็คือต้องมีเทวตานุสติเป็นอารมณ์
ครับ
นั่นก็คือผู้ที่มีความประเสริฐแต่เพียงแต่ว่ายังไม่พ้นจากภัยของวัฏฏะสงสารก็เลยต้องถือกำเนิดเป็นองค์ครุฑ
ครับ
เพราะอย่างที่ผมบอกครับครุฑเนี่ยมีถือกำเนิดแบ่งโดยสี่ลักษณะคือกำเนิดเป็นตัวกำเนิดจากไข่กำเนิดจากเมือกไข่แล้วก็ผุดกำเนิดเป็นโอปปาติกะ
ครับ
ลักษณะของการกำเนิดสามลักษณะแรกครับก็อาจจะเรียกว่าเป็นตน
ครับ
อย่างเงี้ยครับผม
อย่างตอนแรกเลย
อย่างตอนแรกเนี่ยครับผมพุทธพระองค์นี้นะครับผมเนื่องด้วยอันนี้ครับเป็นพุทธพระราชทานเราก็เลยจะยังจะเรียกว่าเป็นองค์ด้วยนะครับผมซึ่งครุฑพระองค์นี้นะครับผมก็คือครุฑพระราชทานตาตั้งห้าง
ครับ ครับผม ครับ
ซึ่งตาตั้งห้างเนี่ยครับผมบริษัทหรือห้างร้านที่ได้รับพระราชทานก็จะมีเงื่อนไขที่ว่า1ต้องไม่มีหนี้สินล้นพ้น
ครับ
2มีฐานะการเงินค่อนข้างดีแล้วก็ประกอบเกียรติคุณต่อประเทศชาติ
ครับ
ก็จะได้รับพระราชทานคือโดยได้รับพระราชทานก็จะมีริบบิ้นด้านล่างนี้มาโดยมีคำว่าโดยได้รับพระบรมราชานุญาต
ชานุญาตครับผม
โดยลักษณะขององค์ท่านนะครับผมแต่เดิมไม่ได้มีกำหนด โดยตายตัวแต่ก็ยังถือกำหนดแบบคร่าวๆในสมัยรัชกาลที่5นะครับผมว่าลักษณะของพระองค์ท่านเนี่ยก็จะเป็นศิลปะทางยุครัตนโกสินทร์ก็จะประกอบไปด้วยมีกสหรือสร้อยสังวาลมงกุฎมีรัดพระองค์
ครับ
รัดพระองค์มีทับทรวง
ครับ
มีผ้านุ่งแล้วก็พาหุรัด
ครับ
เองนะครับผมก็เลยถือลักษณะเป็นสีแดงพญานกกางปีกสีแดงในความเชื่อทางศาสนาพราหมณ์หรือทางอินเดียนะครับผมก็ยังมีความเชื่อว่าเปรียบเสมือนกับพละกำลัง
ครับ
เนื่องด้วยจากท่านเนี่ยเป็นลูกของพระกัสยปมุนีและได้รับพรให้มีเป็นผู้ที่มีพละกำลังมากนั่นเองนะครับผม
ครับผม
อันนี้ก็คือลักษณะของครุฑ ตราตั้งห้างหรือเรียกว่าตราพระครุฑห้านั่นเองนะครับผมโดยลักษณะ
ครับผม
ที่จะเห็นเนี่ยอันนี้จะ
เดี๋ยวเราเดินทางนี้ว่ะ
ครับผม
ย้อนแสง
โดยลักษณะเนี้ยครับผมก็จะเห็นอันนี้จะเป็นทำจากไฟเบอร์กลาส
ครับเอ้ย รุ่นหลังนี่ทำจากไฟเบอร์กลาส
ใช่ครับผมใช่ครับก่อนหน้านี้จะไม่ได้ทำจากไฟเบอร์กลาสครับผม
อันนี้ชุดที่เราเห็นนี่ไฟเบอร์กลาสหมดเลยนะ
ตรงกลางเนี่ยครับผมอันนี้จะทำจากไฟเบอร์กลาสซึ่งอันนี้จะมาจากธนาคารนครหลวงไทยกับบริษัทไทยประกันภัยแต่อันนี้ครับจะทำจากครุฑไม้
เดี๋ยวด้านหลังนี่นะครับเป็นครุฑไม้
เดี๋ยวดูองค์ครุฑไม้กันได้
ครับผม
ซึ่งองค์ครุฑไม้เมื่อสักครู่ที่ก่อนหน้านี้คลิปนี้ครับผมที่ถามว่าลักษณะใบหน้าขององค์ครุฑ
ครับ
เห็นไหมครับองค์ด้านบนกับองค์ครุฑไม้เนี่ยใบหน้าจะไม่เหมือนกัน
ครับ
อ่ะเราก็เลยถือลักษณะเรียกว่าอย่างเนี้ยครับผมจะเรียกว่าครุฑหน้านก
ครุฑหน้านก
ครับผมลักษณะก็คือเป็นลักษณะกลมมน
ครับผม
ดั่งกับนกและด้านบนนู้นนะครับผมจะเรียกว่าครุฑหน้าเทวดาลักษณะเป็นดั่งมนุษย์แต่มีปากเป็นนกแต่ถ้าเกิดว่าเดี๋ยวถัดไปเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูเขาเป็นเขาเรียกว่าครุฑหน้ายักษ์มีเขี้ยวแล้วก็มีปากจระเข้นั่นเองเพื่อน
อ๋อ นี่คุณครุฑหน้าเทวดา
อันนี้ครุฑหน้าเทวดาครับผมซึ่งครุฑหน้านกเนี่ยครับผมที่เห็นจะสร้างจากไม้
ครับผม อ๋อ
หลายคนมักจะบอกว่าครุฑ
ไม้ชิ้นเดียวไหมส่วนใหญ่หรือไม้ต่อชิ้นกัน
ส่วนใหญ่ในการสร้างไม้เนี่ยก็จะเป็นแต่ละส่วนมาประกอบกันด้วยนะครับผมแต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือเป็นไม้เนื้อแข็งคือท่อนเดียวมาก็เป็นไม้อันนี้จะเป็นไม้สักทอง
ครับผม ครับผม
ซึ่งการสร้างครุฑไม้หลายคนก็บอกว่ามีความเข้มขลังที่มากกว่านั่นเป็นความเชื่อแต่ถามว่าลักษณะก็คือพิธีกรรมของเขาก็คือมันต้องเริ่มจากในเรื่องของการทำพิธีเปิดป่าขอพระแม่ธรณีขอลูกข่าเทวดาที่ปกปักดูแลรักษาไม้แล้วก็ทำพิธีเรื่องของพระวิษณุกรรมก่อนที่จะมาสร้างพระองค์ท่านได้
ครับผม ครับ
แต่ถามว่าทำไมถึงได้ยุติการสร้างไม้หรือว่าไม่ค่อยนิยมปัจจุบันเนื่องจากทำจากไม้ครับมันชำรุดได้ง่ายก็ต้องไปทนแดดทนลมทนฝน
นี่แฝนประดับไว้สูงสุดของบริษัทเลยนะครับ
ใช่ครับผมประดิษฐานไว้
ครับผมอันนี้เป็นไม้เหมือนกัน
นะ เป็นไม้เหมือนกันครับผม
ครับ
แล้วพอวิวัฒนาการของศิลปะครับผมได้มีการร่วมสมัยขึ้นก็เลยทำจากไฟเบอร์กลาสลักษณะพิธีกรรมที่ทำจากไฟเบอร์กลาสขณะที่แกะด้านบนเนี่ยครับผม
เป็นไฟเบอร์กลาสแล้ว
ใช่ครับผมแกะหุ่นนะครับผมแกะขี้ผึ้งอะครับก็ต้องเว้นในส่วนของหน้าอกแล้วก็ทำดวงใจบรรจุเข้าไปด้วยเพื่อให้คุณนั้นมีชีวิตก่อนที่จะถอดแบบ
อ๋อมีดวงใจด้วย
ใช่ครับผมเหมือนกับหัวใจพระอย่างเงี้ยครับวันนั้นที่
ครับผม อันนี้เป็นไฟเบอร์กลาส
ใช่ครับผมก็คือจะหล่อต่อเนื่องเลย
ครับผม
ครับผมอันนี้ก็จะเห็นเป็นแต่ละองค์
ครับผม
อันนั้นถ้าเกิดจะยังสีไม่ร่วงหล่นก็จะยังเป็นองค์นู้นนะครับ
ครับผม
ซึ่งลักษณะการสร้างความแตกต่างก็จะอยู่ที่ผู้จัดจ้างให้สร้างแล้วก็ช่างฝีมือด้วยครับผมโดยที่ถือกันว่าครุฑหน้านกอะไรเงี้ยก็จะเป็นใบหน้าที่ยิ้มแย้มแต่ถ้าแบบว่ามีความดุเพื่อให้เกิดความเกรงกลัวก็จะนิยมเป็นครุฑหน้ายักษ์
ครับ นี่นะครับ ไอ้ตัวใหญ่ที่สุดขนาดไหน
ที่นี่4 เมตรอยู่ด้านหน้าครับผม
4 เมตรนั้นเคยย้ายมาจากที่ไหน
ย้ายมาจากสำนักงานใหญ่ของธนาคารนครหลวงไทย
อ๋อ ต้นใหญ่นี่เป็นของตัวใหญ่ที่สุด
ใช่ครับผม
ไม่ได้มาสร้างเพิ่ม
ไม่ได้มาสร้างเพิ่มครับผมอันนี้ก็คือ
ครับ
มีอายุ ค่อนข้างนานอยู่
ครับผมอันนี้เป็นไฟเบอร์หมดแล้ว
แล้วก็ ใช่ครับแต่อันนี้ก็ยังเป็นองค์ครุฑไม้
ครับผม
ใช่ครับผมซึ่งองค์ครุฑนี้ก็ หลายคนก็มีความเชื่อที่เข้ามาสักการะณห้องนี้ก็มีหลายคนเหมือนกันครับผม
เอ้ยต้นไหนคนมาขอเยอะ
ก็ต้องเป็นครุฑถ้าที่ผมเห็นเลยนะครับผมก็คือ สาขาหาดใหญ่
สาขาหาดใหญ่
แล้วก็สาขาเยาวราชถามว่าทำไมก็คือมีความ
ไหนต้นไหนอยู่สาขาเยาวราช
อ๋อนั่นเป็นครุฑไฮไลท์มีความลักษณะที่โดดเด่นครับผม
ครับ
ถามว่าทำไมถึง มีความโดดเด่นแล้วก็มีความเชื่อเพราะว่าเจ้าสัวหลายๆคนต้องลอดใต้ครุฑองค์นี้
อ๋อ สาขาเยาวราชต้นไหนครับ
อยู่ห้องไฮไลท์ถัดไปเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปเรื่อยๆนะครับผมแต่ละครุฑแต่ละพระองค์เนี่ยก็ผ่านเงินเป็นร้อยๆล้านแล้ว
เดี๋ยวเราจะไปดูกัน โอ้ย โอ้ยสาขาเยาวราชเป็นพันล้านหาดใหญ่ก็เป็นพันล้าน
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
นี่
ครุฑแต่ละองค์ที่เราได้มาสักการะหรือได้มาเยี่ยมชมนี้เนี่ยล้วนแล้วแต่มีเม็ดเงินหรือว่าธนบัตรนี้ผ่านด้านล่างเพราะว่าต้องกว่าจะนำออกนำเข้าก็ต้องผ่านองค์ท่านนะครับผม
ผ่านเข้าไป ครับผมโอ้ นี่ อ๋อบอกไว้ทุกที่เลยนะครับว่ามาจากสาขาไหน
ใช่ครับผม
นี่นะครับเป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่ไม่ปลดออกไม่นั่นโดยทิ้งร่างนะครับนี่
นอกจากนี้นะครับผมก็จะทำให้เห็นว่าความแตกต่างถ้าเกิดมาสักการะ
ครับ
มันจะมีความพิเศษเนี่ยก็ลองจินตนาการดูนะครับว่าแต่ละองค์เนี่ยมีถุงเงินลอดใต้พระองค์ท่านเนี่ย
เยอะขนาดไหน
เยอะขนาดไหน
นี่นะครับ สาขาสามชุกเหนือสุดจากสาขาอะไร
ต้องทางภาคเหนือจะไม่ได้เขียนแต่ถ้าเกิดว่าทางใต้สุดเนี่ยครับอย่างตรงนี้ครับผม
ครับพัทลุง
ทางใต้ก็จะเป็นอย่างพัทลุงยะลาเนี่ยครับผม
ครับ
ก็จะเห็นลักษณะของการผุพังเนี่ยนะครับผม
ครับผม
ก็จะเห็นได้ว่าลักษณะการพังจะมีการความชื้น
ครับ
เพราะว่าฝนตกค่อนข้างมากและอ่างองค์นี้เด่นชัดในเรื่องของครุฑหน้ายักษ์นะครับผม อันนี้เรียกครุฑหน้ายักษ์
สาขาแก่งคอยสระบุรี
ใช่ครับผม
นี่ถ้าไม่มีที่นี่นะครับประวัติศาสตร์ตรงนี้หายไปเลยนะครับ
เห็นไหมครับเนี่ยสาขาหาดใหญ่ก็จะมีผ้าสามสี
อ๋
เพราะว่าแต่ละองค์เนี่ย
อสาขาหาดใหญ่เปลี่ยนครุฑสองตนเหรอ
ใช่เปลี่ยนครับผมถามว่าทำไมเปลี่ยนก็คือพอเวลาท่านเริ่มชำรุดเนี่ยครับผมครุฑที่สร้างจากไม้อะครับมันไม่สามารถที่จะทาสีหรือบูรณะได้คือต้องยกองค์ใหม่เลย
ครับ ครับผมต้องยกองค์ใหม่เลย
ใช่ครับผม
อ๋ออันนี้สาขาหาดใหญ่มีสองตน
มีสามครับผม
มีสาม
ใช่ครับผม
นี่นะครับ มีครบทุกจังหวัดไหม
ความจริงนะครบครับผมแต่ว่าเนื่องจากบางองค์เนี่ยไม่พร้อมที่จะจัดแสดงจึงต้องได้เก็บไว้ความจริงที่เนี่ยมีถึง400องค์
อ้าว
แต่ว่านำมาจัดแสดงประมาณ150ครับ
แล้วที่เหลือเขาเก็บไว้ยังไง
มีห้องเก็บต่างหากที่ไม่ได้ให้คนอื่นเข้าครับ
อ๋อไม่ได้ทิ้งนะครับจังหวัดอื่นๆนะครับแต่มี77จังหวัด
ใช่ครับผม
นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปขอพรครุฑ สาขาย่านตาขาวสาขาเบตงสาขาสระแก้วนะครับนี่ ห้องจัดแสดงนะครับ
ซึ่งองค์ครุฑที่มาณที่แห่งนี้นะครับผมต้องนำผ้าขาวมาปิดตาด้วย
ทำไมตอนนั้นขนมาเหรอ
ใช่ครับผมตอนที่เคลื่อนย้ายองค์ท่านมา
แต่ละที่นะ
ใช่ครับผม
เพราะอะไร
ด้วยความเชื่อที่ว่าดวงตาของท่านเนี่ยเป็นลักษณะที่พุ่งตรงและ ถ้ามองสิ่งใดสิ่งนั้นจะเกิดเป็นไฟบาแดกันจะมอดไหม้แล้วก็รวดเร็วจากสายฟ้าวัชระ
ครับ ครับ
ก็เลยต้องนำผ้าขาวมาปิดตาไว้ก่อนเพื่อไม่ให้ท่านได้มองเห็นนั่นเองครับ
ครับ นี่นะครับ มีทุกสาขาเลยนะครับ
ต่อมานะครับผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยก็จะมาขอพรที่ผมบอกว่าเจ้าสัวหลายๆคนเนี่ยได้รอดผ่านองค์ครุฑองค์นี้แน่ๆ
ครับ อันนี้เหรอ
ใช่ครับผม
นี่นะครับ คนจะมาขอกัน
ใช่ครับผมก็เป็นองค์
อธิษฐานเฉยๆนะครับขอยังไม่ต้องบน
ใช่ครับผม ใช่ครับผมแต่องค์นี้จะไม่ได้กระซิบอย่างองค์นั้นองค์นั้นคือเฉพาะองค์นั้นที่เป็นมีการกระซิบนะครับ
แล้วองค์นี้ไง
องค์นี้ก็คือตั้งจิตอธิษฐานธรรมดาครับผมเฉพาะองค์นั้น
เฉพาะองค์นั้นกระซิบ
ใช่ครับผมเฉพาะองค์นั้นก็คือมันเป็นความโดดเด่นที่ผู้มีประสบการณ์เขาได้บอกต่อๆกันมาแล้วก็ถือปฏิบัติกันต่อมา
นี่ต้องยกมือไหว้ไหม
องค์นี้ก็ความจริงอยู่ที่ ใจเราถึงหรือเปล่าถ้าเกิดว่ามือเป็นดั่งดอกบัวพนมแทนดอกไม้ด้วยนิ้วอัญชลีแล้วเรารู้สึกดีที่สื่อถึงท่านได้ก็ยกมือดีกว่าแต่บางคนเนี่ยอาจจะไม่ต้องก็เป็นไปได้เงี้ยครับผม
ครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะขอ คือการขอไม่เสียตังค์นะครับ
ใช่ครับผมแล้วก็ลักษณะความโดดเด่นขององค์นี้นะครับผมจะสังเกตได้ว่าที่ผ่านๆมาเราจะเห็นว่าหลายๆองค์จะสวมมงกุฎใช่ไหมครับแต่นี้ท่านจะสวมหมวกฮ่องเต้
ครับ
อ่ะแล้วก็ทรวดทรงของท่านเนี่ย
เฮ้ย นี่แสดงว่าเฉพาะสาขาเยาวราชเท่านั้น
เฉพาะสาขาเยาวราชใช่ครับผมแล้วทรวดทรงของท่านเนี่ยก็จะมีเหนียงหรือมีความเหมือนกับอุดมสมบูรณ์อ้วนท้วนที่ไม่ได้เป็นเชิงแข็งแรงเพราะว่าในวัฒนธรรมจีนมีความเชื่อว่าอย่างนี้ครับผมพระมหากษัตริย์ไม่ได้สวมมงกุฎแต่เป็นการสวมหมวกฮ่องเต้แล้วก็คนที่อ้วนท้วนสมบูรณ์ก็คือคนที่มีอันจะกินแต่ถ้าเกิดว่ามีซิกแพคคือพวกกรรมกรหรือใช้แรงงาน
ครับ ครับ โอ้ย นี่นะครับ
แล้ว ถ้าเกิด
ผู้ออกแบบนี้ออกแบบตามนั่นเลย
ใช่ครับผมแล้วถ้าผอมเลยเนี่ยก็คือไม่มีอันจะกิน
ครับ
ก็เลยกลายเป็นที่มาของครุฑสาขาเยาวราช
นี่นะครับเดี๋ยวผมจะขอก่อนนะครับว่าที่นี่มาไกลนิดนึง
เจ้าสัวน่าจะเป็นหลายพันล้านที่ผ่านองค์ท่านเนี่ย
เจ้าสัวระดับประเทศนะครับ ที่ทำธุรกิจถูเยาวราชนะครับร้านทองคำร้านอะไรนะครับรอด นี่นะครับ มีคนมาขอคัดเลขไหม
เราห้าม
ต้องสาขาหาดใหญ่
ใช่ครับผมเราห้ามไว้คือความจริงเนี่ยเราจะไม่ให้สัมผัสพระองค์ท่านให้ใกล้แต่ไม่ให้สัมผัส
นี่นะครับ
และนอกจากนี้ถ้าองค์เนี้ยนะครับผมองค์นี้ก็จะมีความงดงามอีกองค์หนึ่งก็คือองค์ครุฑจากสาขาท่าพระจันทร์ด้วยความวิจิตรศิลป์ของช่างอะครับผม
ครับ
ลวดลายต่างๆก็จะมีความละเอียดปราณีตแต่นอกจากนี้นะครับผมลายเนื้อไม้อะครับผมก็เป็นดั่งมัดกล้ามเนื้อเวลาสีมันร่วงหลุดแล้ว
อ๋อ
อันนี้ก็คือเป็นความเฉพาะอันนี้ที่ธรรมชาติสร้างให้เนี่ยครับเห็น หน้าอกท่านไหมครับเป็นดั่งลายมัดกล้ามเนื้อ
อันนี้ลายขึ้นเองไหมหรือเขาแกะ
ลายขึ้นเองอันนี้ลายขึ้นเองครับเป็นลายเนื้อไม้
นี่นะครับเดี๋ยวอันนี้นะครับ คือผมนี่นะครับ เป็นลายมัดๆอย่างนี้เลยนะครับ สาขาท่าพระจันทร์
ใช่ครับผม
โอ้ยมีสาขาบางบัวทองแถวบ้านผมด้วย นี่นะครับ
แล้วนอกจากนี้นะครับผมก็จะ อย่างตากเนี่ยครับผมตากเราก็จะคุ้นอย่างเช่นดวงตามหาเดชของพระเจ้าตากสิน
ครับ
ตอนนี้ก็จะเป็นจำลองออกมาส่วนหนึ่งแต่เป็นธงนำทัพของพระองค์ท่านที่อยู่ในสมัยกรุงธนบุรี
เขาก็จะออกแบบในให้สอดคล้องกับจังหวัดหรือพื้นที่นั้นๆนี่นะครับนี่คือจากสาขาตากนะครับ
ก็มีร่วมด้วยครับผม ครับผม ครับผมโดยลักษณะธงของท่านก็เป็นสีแดงนี้ก็จะเป็นสีแดงแบบเข้ม
ครับ
ด้านๆเลยครับหรือแม้แต่องค์เนี้ยครับผมองค์เนี้ยก็ได้มาจากสาขาประเวศแต่ละใช้มีเขาเรียกว่าศิลปะของนาฏศิลป์เข้ามาร่วมด้วยซึ่งศิลปะนาฏศิลป์เนี่ยก็จะเป็นการเหยียดแขนตรงเวลาเก็บพับนิ้วซึ่งแตกต่างจากองค์อื่นครับที่จะเป็นการงอข้อศอก
ครับ ครับ ตรงนี้เราบำรุงรักษาหรือเพื่อไม่ให้เสื่อมสภาพมากกว่านี้ไหม
เราต้องบอกอย่างนี้ครับผมด้วยความเป็นเนื้อไม้เราพยายามเก็บรักษาให้ดีที่สุดโดยที่ว่าแม้แต่การเอาดอกไม้เข้ามาน้ำดื่มเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยครับผมเราจะไม่ให้เลยเพื่อไม่ให้เกิดการชำรุดแต่ว่าต้องบอกนี้ว่าทุกอย่างมันไม่คงทนไปตามกฎ
มันต้องตามเวลาอยู่แล้ว
ตามอนิจจังทุกขังอนัตตามันไม่เที่ยงครับผม
ครับ
มันก็เลยตามสภาพด้วยครับผม
นี่นะครับอันนี้จากสาขาประเวศ
ใช่ครับผมและองค์สุดท้ายที่เป็นองค์ไฮไลท์นะครับผมแต่ถ้าองค์นี้ก็จะมาจากเขื่อนภูมิพลก็เป็นชื่อ
สาขาเขื่อนภูมิพล
ครับผมอันนี้แต่องค์ไฮไลท์จะเป็นอีกองค์หนึ่งนะครับ อยู่ทางด้านนี้ครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปหน่อย
ได้ครับ
อันนี้จากสาขาเขื่อนภูมิพล
สาขาเขื่อนภูมิพลก็คือเป็นชื่อของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับผม
ในหลวงรัชกาลที่ 9 ส่วนองค์ครุฑองค์นี้นะครับผมที่มาจากสาขา ราชดำเนินนะครับผมองค์ครุฑ
เป็นสาขาแรกของธนาคารไหม
ต้องบอกว่าเป็นครุฑองค์แรก
เป็นครุฑองค์แรก
ใช่ครับผมซึ่งครุฑองค์เนี้ยอยู่ในแผ่นดินของในหลวงรัชกาลที่ 7
ครับ
คือในหลวงรัชกาลที่ 7 ท่านทรงประทานให้
ให้เหรอ
ใช่ครับผมท่านเป็นคือโดยได้รับพระบรมราชานุญาตในสมัยของในหลวงรัชกาลที่ 7 ครับ
ก็100 กว่าปีองค์นี้
82 ปีครับ
องค์นี้แปะ
เป็นครุฑองค์แรกของธนาคารนครหลวงไทย
อันนี้82 ปีนะครับที่อายุมากที่สุด
ใช่ครับ ใช่ครับผม
เอ้ย ที่มือปีกหักนี่พอเลย
ต้องบอกนี้ครับ82 ปีกับไม้ความชำรุด
ตากแดดอยู่
ใช่ครับผมแต่เนื่องด้วยการที่ว่าเราอยากให้เห็นแบบ original ก็คือแบบเดิมๆเราก็เลยไม่มีการบูรณะ
ไม่ได้ซ่อม
ใช่ครับผม อันนี้กองทัพอากาศก็มา
นี่นะครับ นี่นะครับ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวสาขานี้ทำไมเดี๋ยวเราย้อนออกข้างไหน
ได้ครับเราจะออกทางนี้ครับผม
เดี๋ยวเอานี่สาขานี้ทำไมนี่
หาดใหญ่ที่ผมบอกว่ามีสามองค์ครับผม
หาดใหญ่ อ๋อ
ที่ผมจะเรียกเป็นองค์เพราะว่าท่านเป็นคุณพระราชทานครับ
นี่ อ๋อ ครุฑสาขาหาดใหญ่เฮี้ยนสุดให้โชคมากสุด
ใช่ครับ มีประสบการณ์ที่สุดครับ
นี่ ไอ้ องค์นี้กับองค์ในนั้นขอเหมือนกัน
ขอเหมือนกันสาเฉพาะสาขาหาดใหญ่
ครับผมเฉพาะสาขาหาดใหญ่นะครับ
ใช่ครับ
นี่นะครับ องค์ครุฑสาขาหาดใหญ่วันนี้ก็มี อย่างข้าราชการมาเขาติดต่อมาเป็นหมู่คณะยังไงครับ
เป็นหมู่คณะอันนี้ก็จะของกองทัพอากาศก็มา survey เดี๋ยวจะมาดูในสัปดาห์หน้าอีก80
อ๋อตอนนี้เขามา survey ก่อน
ใช่ครับผม
ครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าพร้อมก็มานะคือ
ใช่ครับผมอันนี้เป็นมาเป็นหมู่คณะในอันนี้เป็นรอบพิเศษครับผมเพราะว่าเราเพื่อเทิดทูนสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เราก็ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานต่าง
ครับ ครับนี่นะครับ
ๆพอเสร็จปุ๊บนะครับเราก็จะออกมายังห้องนี้ครับ
ห้องนี้เป็นห้องอะไร
จะย้อนกลับไปยังป่าหิมพานต์
อ๋อเป็นส่วนของป่าหิมพานต์
ไม่ต้องเดินย้อนครับผม
อ๋อ ไม่ต้องเยอะอ๋อ เราเข้าห้องนาคราชไปแล้วใช่ไหม
ใช่ครับผม
อ๋อ
ไปชม
นี่จบห้องยังเนี่ย
ใช่ครับเราก็อันนี้ก็คือบรรยากาศ ถ้ามองไปด้านล่างจะเป็นยังไง
นี่คือ
อันนี้ก็คือมโนศิลาในสระอโนดา
อ๋อ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะ ติดคลิปด้วยการตามคนไปดูหน่อยว่าที่นี่เขามีมัคคุเทศก์พาไปชมยังไงนะครับ
ครับผม
นี่ มัคคุคนมาเที่ยวชมเนี่ย
ลองมาดูครับ
อุตมะเรายังไง
ลองมาดูบรรยากาศได้ครับผม
เดี๋ยวเราจะมาดูบรรยากาศนะครับ
ไม่น้อย
นี่ถ้ามาอย่างนี้เนี่ยเรา มารอคนมาชมหรือเข้ามาคณะเป็นคณะ
เขาจะติดต่อมาเป็นคณะครับผม
อ๋อนี่เป็นคณะ
ใช่ครับผมอันนี้เป็นคณะครู
เป็นคณะครูเกษียณหรือเปล่าเนี่ย
เกษียณครับ
นี่นะครับ ก็จะให้ความรู้อย่างนี้ทุกรอบ
ใช่ครับ
แล้วถ้ามา walk in เข้ามาจะมีไม่มีต้องรอเป็นหมู่คณะก่อน
Walk in ก็มีครับผมแต่ว่าถ้ามาเป็นหมู่คณะจะลักษณะแบบนี้หรือว่านักเรียนมาอย่างเงี้ยครับ
ครับผม นี่นะครับเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับคุณอุตมะแนะนำอีกนิดนึงครับ พูดเชิญชวนเลยว่าที่นี่ดีตรงไหน สำหรับคนที่ไม่เคยมา
สำหรับคนที่ยังไม่เคยมานะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ย รู้จักองค์ครุฑอยู่แล้วแหละครับแต่เรารู้จักองค์ครุฑ
ครับ
ดีแค่ไหนหรือในมิติใดการที่เราได้มาแห่งนี้นะครับผมเมื่อเราปฏิเสธไม่ได้ว่าครุฑนั้นอยู่คู่กับผืนแผ่นดินไทยครุฑนั้นอยู่ในวิถีชีวิตของเราทุกๆคน
ครับ
แต่หากว่าเราจะน้อมใจในการสักการะเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพประสิทธิผล ในการเจริญรุ่งเรืองของวิถีชีวิตหน้าที่การงานหรือแม้แต่การได้ภาคภูมิใจที่ได้เกิดเป็นคนไทยนี้ผมแนะนำนะครับผมว่าพิพิธภัณฑ์ครุฑของเราตอบโจทย์ ที่จะให้ทุกคนได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้พร้อมที่ได้ไขความกระจ่าง ในการที่รู้ถึงเรื่องราวขององค์พญาครุฑองค์พญาสุบรรณตราพระครุฑพ่าตาแห่งผืนแผ่นดินไทยและในสายผู้ที่สักการะองค์พญาครุฑก็จะยิ่งเพิ่ม ความศรัทธาอย่างแน่นอนครับผม
นี่นะครับ ผมกับคุณอุตมะนะครับ ไม่ได้เตรียมกันเลยนะครับ คือเวลาไปที่ไหนเนี่ยคุณก็จะเจอแบบที่ผมไปนะครับ คือไม่มีการตัดต่อไม่มีการอะไรให้คือบรรยากาศเรียวๆเลยนะครับ ขอบคุณมากครับที่กรุณาให้ความรู้นะครับ ก็ ติดดูในเฟซอะไรนะในเว็บไซต์ของที่นี่
ก็จะเป็นTTV for Vision เดี๋ยวเราจะให้ลิงก์เอาไว้
เดี๋ยวเราจะติดไว้ในกระทู้แรกนะครับเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้นะครับ ก็ติดต่อมาชมกันเองนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ